ส่วนโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ได้จัดทีมแพทย์พยาบาลและทีมเวชกรรมป้องกันโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ให้บริการทางการแพทย์นะคะตรวจคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นพร้อมทั้งให้ความรู้ในเรื่องของการบาดเจ็บจากความร้อนโรคลมร้อนหรือว่าฮีทสโตรกและการปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังรวมทั้งการควบคุมการแพร่ระบาดโรคต่างๆให้กับน้องๆทหารกองประจำการผลัดที่ สองทับหกสิบเจ็ด ค่ะณบริเวณหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารม้าที่สิบกรมทหารม้าที่สองและหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารม้าที่สิบห้ากรมทหารม้าที่สองจังหวัดน่าน โดยมีการตรวจโรคเบื้องต้นชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดค่าความดันโลหิตซักประวัติโรคประจำตัวเจาะเลือดเพื่อตรวจหาหมู่เลือดส่งตัวอย่างเลือดตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ฉีดวัคซีนบาดทะยักเข็มกระตุ้นตรวจร่างกายโดยแพทย์โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์เพื่อให้น้องๆทหารสามารถทำการฝึกได้อย่างปลอดภัยค่ะ